สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เก๋ก็อยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้ค่ะ มาตรฐานที่คุณวางใจนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันกับรถนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ขายดีมากๆกับตัว Honda Accord นั่นเองค่ะสำหรับ Honda Accord นะคะเขาได้มีการเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เรียกได้ว่ามีมาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียว โดยแรกๆเนี่ยเครื่องยนต์ของเขายังไม่ใช่ สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก หนึ่งจุดหก นั่นเองหรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ และเขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ สิบ รุ่น สิบ เจนกันแล้วนะคะ แต่ว่ารถที่เราจะแนะนำในวันนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มของเจนที่ เก้า โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะในปี สองพันสิบสาม ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคันนี้เลยกับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล Minor Change ค่ะ ตัวนี้ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด เอ นะคะ จากศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเรา ตัวนี้ค่ะ กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียม ด้านล่างค่ะช่องลมนะคะสีดำนะคะแล้วก็ตัวไฟหน้าเป็นรูปแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี อีกด้วยนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าดูหรูหราดูแพงมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับความโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะไปดูรอบๆตัวรถเดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนไปชมกับเครื่องยนต์กันก่อนว่า Honda Accord คันนี้เครื่องยนต์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ และนี่คือเครื่องยนต์ของ Honda Accord นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะคุณขาสภาพเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ หรือว่า สองพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าด้วยกันนะคะ เครื่องไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ภายในเนี่ยเขาอัดแน่นมากนะคะ คือมีหลายจุดหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย แต่ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆแบบนี้ค่ะนะนอกจากตัวเครื่องยนต์แล้วตัวน็อตอ่ะดูน็อตกันสักนิดนึงนะคะคานด้านหน้าก็สภาพเดิมๆแล้วตัวนี้ฝากระโปรงเป็นแบบโช้คค่ะ ก็เปิดปิดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวฝากระโปรงน็อตสภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะเม็ดอาร์ตแต่ละจุดสติกเกอร์จากโรงงานบาร์โค้ดต่างๆนะคะ แผ่นซับความร้อนทุกอย่างคือสภาพเดิมๆเลยค่ะ คือต้องบอกก่อนด้วยความที่เป็นรถมือสองมันต้องมีการผ่านการใช้งาน มีร่องรอยของการผ่านการใช้งาน แต่ถือได้ว่าดูแลรักษาดีเลยทีเดียวค่ะ ดูกับตัวเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะ ขยับมาดูกับตัวล้อกันบ้างสำหรับตัวล้อค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะจากทาง Honda ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี และมาพร้อมกับ Honda Lane Watch นั่นเอง ที่จับประตูค่ะจะเป็นตัว keyless นะคะ สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลย และอีกหนึ่งจุดนะคะ นี่ ตรงนี้ตอนนี้สุดแขนเปีย <laughs> เปิดประตูยังไม่ค่อยมีแรงเลยนะคะประตูตรงซับในประตูสังเกตว่าจะมีน็อตนะคะน็อตสภาพเดิมๆเช่นเดียวกันหัวน็อตไม่เคยถูกเปลี่ยนนะคะไม่เคลื่อนไม่ขยับหัวน็อตไม่แตกค่ะสภาพเดิมๆเนี่ยนะคะแบบนี้เลยค่ะ รถสวยค่ะสภาพเกรด เอ ไม่มีชนหนักนะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะและยังสามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องอีกด้วยมาต่อกันกับด้านหลังนะคะสำหรับในส่วนของด้านท้ายรถค่ะตัวกระจกเป็นระบบไล่ฝ้า มีกับไฟเบรกดวงที่สามไฟท้ายค่ะเป็นรูปแบบ แอล อี ดี นะคะและยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังนี่เห็นชัดไหมฮะ แล้วก็นะฮะเราเปิดจากตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อ่าแบบนี้ มีกล้องมองหลังให้ด้วยแบบนี้เลยค่ะ มาดูกับด้านท้ายรถกันนะคะ ต้องบอกว่าพื้นที่กว้างขวางนะคะดูพื้นที่ด้านหลังนะคะต้องบอกว่าพื้นที่กว้างขวางมากๆและสภาพเดิมๆแบบนี้เลยค่ะบางทีคือเรามองอย่างเงี้ยอุ๊ยก็ปกติก็ทั่วไปแต่ถ้าคุณมองเข้าไปลึกๆคือแบบจะบอกว่าพื้นที่ข้างในลึกมากเลยนะสามารถแบบดันของเข้าไปทางด้านในได้ลึกมากนะคะและแอบเห็นประตูลับด้วยอ่าเขามีประตูลับมีช่องทางลับด้วยนะคะนี่คือรอบๆตัวรถกับ Honda Accord ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเกศพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะสภาพด้านในดูใหม่ไม่แพ้ด้านหน้าเลยค่ะทุกคนค่ะตัวด้านในค่ะจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะจ๊ะมีการตกแต่งลายไม้สีน้ำตาลตรงคอนโซลด้านหน้าประตูด้านข้างและนี่คอนโซลกลางนะคะเขาจะตกแต่งเป็นสีดำเงาแบบ piano black แบบนี้หรูหรามากสำหรับตัวเบาะค่ะเบาะที่ได้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเป็นเบาะปรับไฟฟ้าจ้ะฝั่งคนขับเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวดันหลังนะลดอาการปวดเมื่อยเวลาที่คุณต้องนั่งขับรถนานๆนะคะพวงมาลัยค่ะก็จะเป็นตัว multifunction นะคะเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนปรับวอลลุ่ม volume ต่างๆได้แล้วก็มาพร้อมกับตัว Cruise Control ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นหน้าจอมีสองหน้าจอด้วยกันเขาก็จะทำงานควบคู่กันแบบนี้นะคะเล่น Audio Radio เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ต่างๆได้แบบนี้เลยค่ะใส่แผ่นดิส ซี ดี ดี วี ดี ได้ด้านล่างตัวแอร์นะคะเป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาเกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบายมาพร้อมกับม่านไฟฟ้าด้านหลัง ฟิง แบบนี้ เอาล่ะ ดูด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปชมกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ด้านหลังนะคะ มาดูกับตัวเบาะเบาะสภาพดีไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะเบาะไม่มีรอยขาดแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นตัวล็อกเบาะเด็กได้ด้วย และตรงกลางค่ะ คุณสามารถดึงออกมา เป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วได้แบบนี้เลย ยังไม่หมด เก๋บอกแล้วว่าท้ายรถเขามีประตูลับค่ะทุกคนค่ะ นี่ นี่ค่ะ ต้องเบาๆ เดี๋ยวมันไม่เป็นความลับ เพราะมันเป็นประตูลับ <laughs> มันก็จะเป็นช่องที่แบบเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถได้นะคะ เอาไว้หยิบของเก็บของต่างๆได้ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และด้านหลังก็จะมีแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็ได้ความเย็นที่ทั่วถึงอย่างแน่นอน พูดถึงในเรื่องของความกว้างกว้างค่ะ พูดเลย คุณผู้ชายคุณผู้หญิงนั่งได้สบายนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย นั่งได้ค่ะ นอกจากนี้ยังไม่หมด นอกจากจะมีม่านด้านหลังแล้ว ม่านด้านข้างเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เราจะมีม่านทั้งสองฝั่งบานประตูแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เป็นรถที่ต้องบอกว่ารถสวยมากมาพร้อมกับราคาตาแตก เป็นรถที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดรถยนต์ในกลุ่มรถคัดสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ ดัดแปลง ไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้ค่ะที่โตออโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็มีโปรช่วยผ่อนนาน สิบ เดือนขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ นอกจากนี้เรายังมีบริการหลังการขายนะคะ มีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจกับ Honda Accord คันนี้ Inbox มาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราค่ะ หรือใครที่บอกว่าอยากดูรุ่นอื่นๆ ประเภทอื่นๆ เพิ่มเติม สามารถรับชมได้เลยผ่านทางช่อง YouTube ของเรากับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งและฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะกับ TikTok เรามี TikTok นะจ๊ะ TikTok ของเราก็จะมีทั้งรีวิวสั้นๆ มีคลิปสาระความรู้ความบันเทิงก็สามารถที่จะไปกดติดตาม และรับชมกันได้ และฝากกับคันนี้เลยกับ Honda Accord นะคะ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ อี แอล Minor Change รถปี สองพันสิบเจ็ด เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย